คู่จิ้นคู่จิ้นที่ตอนนี้กลายเป็นคู่จริงไปซะแล้วสำหรับซันประชากรแล้วก็ต้นหอมศกุนตลานะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะไม่มีอุปสรรคแล้ว
ค่ะ
คู่นี้เนี่ยยังได้รับแรงลุ้นแรงเชียร์จากบรรดาแฟนคลับอีกด้วย ล่าสุดนะคะหนุ่มซันประชากรเขาก็เลยออกมาขอบคุณบรรดาแฟนคลับนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้เขามาโดยตลอดจ้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่เสียงเชียร์จากแฟนคลับเนี่ยลุ้นให้เป็นคู่จริงได้สำเร็จซึ่งนักแสดงหนุ่มซันประชากรกับดีเจสาวต้นหอมศกุนตลาเขาก็ออกมาขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ร่วมใจกันเชียร์พวกเขาพร้อมกับยืนยันว่ากระแสข่าวคุณแม่ไม่ปลื้มฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เป็นความจริงนะ
ค่ะ
ซึ่งเร็วๆนี้ค่ะเตรียมจะพาสาวต้นหอมไปสวัสดีครอบครัวแล้วนะจ๊ะ
จริงคุณแม่รู้ตั้งนานแล้วครับ เพราะว่าคนครอบครัวผมค่อนข้างจะเปิดครับ ค่อนข้างจะวัยรุ่น
ยืนยันว่ากระแสข่าวที่ว่าคุณแม่ไม่ปลื้มเนี่ยไม่จริง
ไม่จริงครับ จริงๆที่บ้านผมวัยรุ่นมาก ถ้าสมมติผมรักใครคุณแม่จะรักด้วย แต่ว่าคุณแม่เขาจะคอยเป็นห่วงว่าแบบเออเขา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 ดูแลเราดีไหมเขารักเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ คือเขาก็เป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่จริงใจ เราก็มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ อย่างเช่นเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าจะเป็นเรื่องการงานก็สามารถปรึกษาเขาได้หมด
จะมีโอกาสพาไปที่นครพนมเลยไหม
ใจจริงก็อยากพาไปนะครับ เพราะว่าที่นครพนมเป็นเมืองที่แบบ สวยนะครับ แต่ตอนนี้คือเราเราผ่านช่วงปรับตัวเข้าหากันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ มันก็ น่าจะไปได้ดี แล้วก็ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆ ถ้าคบก็คือมองยาวถึงอนาคตเลยอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกทุกเสียงแรง แล้วก็จริงๆ คู่ของผมก็เป็นแรงโซเชียลก็มีผล เป็นแรงเชียร์อีกแรงหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนครับที่ที่ชื่นชอบผมกับต้นหอมนะครับ
ก็สรุปว่าคู่นี้เขาคบกันแล้วนะคะออกมาประกาศชัดเจนดิฉันแอบไปเห็น
ค่ะ
clip ที่เขาให้สัมภาษณ์โอ้โหหยิกหัวหยิกหมอนหยิกแทนต้นหอมคือพูดต่อหน้าทำไมไม่แบบหอบไปกันสัมภาษณ์ไกลๆ
อืม ไม่คือทีแรกเห็นข่าวมาเราคิดว่าเขาแซวกันเล่นๆ
เออ
เออเล่นไปเล่นมาเอาจริงเฮ้ย
เอาจริงเฉยเลยอกหักเลยเนี่ย
แล้วรูปที่คุณผู้ชมได้เห็นกันก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายคนแชร์กันเยอะในโลกโซเชียลนะของคุณซันประชากรกับชายหนุ่มอยู่หนึ่งคน
ใช่ ค่ะ
ต
เอัอ
วติดกันมีรูปหน้าแนบกันอย่างนี้เออ
คือก่อนหน้านี้เขามีกระแสข่าวว่าเป็นเกย์หนุ่มซันเนี่ยเป็นเกย์จริงหรือเปล่าไม่รู้
เออไม่ไม่แมนอะว่ากันอย่างนี้นะก็แล้วก็มีรูปเนี่ยออกมายืนยันเป็นเซตเป็นเซตเลยทีเดียว
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าเขาออกมาเฉลยแล้วนะคะว่าชายหนุ่มรูปงามน่ารักน่ารักคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวประจำกองถ่าย
อ๋อ คนนั้นอะคือใคร อ๋อ
ก็สนิทกันแค่นั้นเองเล่นๆไม่มีอะไรนะคะ
ก็สนิทกันเหมือนเราสนิทกับช่างแต่งหน้า ค่ะ